โอ้ยเคียวก็ไม่คม เคียวก็ไม่คมหรอกทุกคนเอ้ย เกี่ยวได้ทีละหน่อย เดี๋ยวเด้อ แว่นตาก็รวมรวมกลมดังกระรุด สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาเกี่ยวหญ้าเนาะ เกี่ยวหญ้าให้งัว เคียวมันไม่คมมันต้องเกี่ยวทีละน้อย อันนี้เป็นหญ้า กินรีสีม่วง เด้อจ้ะ อันนี้ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้สลับก็แหนแดง แหนแดงช่วงนี้ก็ไม่ได้ ปลูกอีกดอกจ้า เพราะว่าบ่อที่ปลูกแหนแดงนั่น ปลูก ลงผักบุ้งเดี๋ยววันหลังจะพาไป <coughs> ดูผักบุ้งที่ลงเอาไว้ในบ่อเนาะ ผักบุ้งเราก็งามงามเริ่มเก็บกินได้แล้วเด้ผักบุ้งอะไรนะผักบุ้ง เขาเรียกผักบุ้ง จีนปะโอ้ยไม่ใช่ผักบุ้งอะไรนะตา ผักบุ้งแก้ว ยอดใหญ่ๆเอาไว้ใส่แกงเทโพน่ะนั่นแหละเปลี่ยนจากบ่อแหนแดงเป็น ลงผักบุ้งแก้วไว้บ่อหนึ่งเนาะเลี้ยงปลาบ่อหนึ่งเพราะว่า แหนแดงคนกินไม่ได้ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนใหม่ เคี่ยวก็ไม่คมนะทุกคนดู ถ้าเกี่ยวเยอะไม่ได้เนาะได้ทีละหน่อย ค่อยๆเกี่ยวไป เอาจะบังคนอีกแหละ ไปทางนี้แหละก่อน หญ้ากินนีสีม่วง อันไหนแบบ ต้นเขายังไม่แก่ก็เกี่ยวง่ายหน่อยเนาะ กอใหญ่ๆอย่างนี้ก็ค่อนข้างเกี่ยวยากนิดหนึ่ง ทำไมเป็นไรเกี่ยวไปเรื่อยๆ แสงไม่ได้เด้อจ้าทุกคนจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าวันนี้ไม่มีแดด คือว่าแต่เช้าก็ไม่รู้นี่ ไม่เช้าหรอก6 โมงเลยแหละ6:30แล้วด้วย จะเอาสายก็กลัวแดดร้อนเนาะ ท้องฟ้าแบบไม่โปร่งอะนะ ครึ้ม คล้ายๆฝนจะลง เออ เวลาเกี่ยวหญ้ายังไงก็ ไม้ก็จะแคกๆเพราะว่าเฮากระตุกใช้แรง เคี่ยวไม่คม ก็ต้องใช้แรงหน่อยเด้อ พูดถึงฟ้าถึงฝนเนาะ เมื่อวานเนี่ยอู้ย ทุกคนเลย ไม่ใช่ฝนเด้ ลมอะไรแรงปานนั้น โอ้โห ไม่มีบนอยู่เลยคนนะย่าน <laughs> ลมแรงโพดเนาะ ถามว่าฝนตกแรงไหมตกแรงอยู่แต่ว่าไม่นานเนาะ ลมแต่ว่าลมอะแรงแรง นี่นะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาเกี่ยวเกี่ยวยากเพราะว่า เกี่ยวเราไม่คม อือหือ นี่ วันนี้ได้เอาสักเข่งหนึ่งก็พอแหละ <laughs> จะให้ข้างบ้านเขามาตัดให้บ่แจ๊ดแจ๊ดอยู่นะ เอาเครื่องมาตัดให้แด้ หญ้าพื้นแบบนี้ใช้เครื่องตัดเนาะแต่หญ้าอันเนี้ย เราปลูกก็เลยจะเกี่ยวเอา นี่ ก็จะประมาณนี้ก้อนหนึ่งก้อใหญ่อยู่เด้นี่ ก้อนหนึ่งก็ได้เกือบ เต็มเข่งแล้ว สบายใจแล้ว จากนี้ไปนู่นก็ได้แล้วมั้งเข่งหนึ่งนะ กดๆหยับๆเอาเนาะ ถามว่าระหว่างหญ้ากับ แหนแดงน่ะงัวกินอะไรดีกว่าเนาะธรรมชาติของเขาก็กินหญ้าอยู่แล้วเนาะ เขาก็จะกินหญ้าดีกว่า ทีนี้ไอ้บ่อที่เราลงแหนแดงอะ เราก็อยากลงอะไรก็ ให้คนกินได้ด้วยเนาะก็เลยหันมาลงผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว เพราะว่าผักบุ้งจีนน่ะ กินหลายๆก็ บ่อยากกินกันแล้วเนาะ ว่าบ่แซ่บว่าซั่นเด้ เพราะว่าผักบุ้งแก้วเราก็ทำได้หลายอย่างเนาะ ทั้งผัดด้วยแล้วก็ แกงส้มก็ได้ด้วยเนาะ ผักบุ้งอันนั้นก็แกงส้มได้แต่ เขาแคบๆๆนะมันบ่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะ เวลาไม่มีก็ ปลูกกินก็แซ่บอยู่เด้อ <laughs> เอาไว้ยามขัดสนเนาะแก้ขัด เดี๋ยววันหลังจะพาไปเก็บ ผักบุ้งแก้วที่เรา ลงเอาไว้ก็พอได้เก็บแล้วแหละ ถ้าไม่เก็บก็ไม่แตกต้องเก็บแล้วก็ ต้องเก็บไปเรื่อยๆให้เขาแตกยอดใหม่เนาะ ไม่มีแดดก็เลย ลงมาเกี่ยวหญ้าวันนี้ มันไม่มีแดดมา2-3 วันแล้วแหละแต่เมื่อวานน่ะฝนตก ว่าพายุเข้าเนาะ จากฝนสิชิงช่วงยามไหนเมื่อวานนี้ก็ลุ่นๆถ้าฝนตกหลายอ่ะ เขาที่เราหว่านเอาไว้เขากำลังขึ้นได้ ข้อมือหนึ่งอ่ะกลัวไม่พ้นน้ำเนาะ เพราะว่าตอนนี้ ดินน่ะอิ่มน้ำแล้ว ฝนตกมาจกแจ๊กหน่อยหนึ่งก็ขังละ เขายังไม่พ้นวิกฤตเลยเด้อเขาเฮานะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูอีกตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเขียวดินแล้วแหละ โอ้ย เอาหลายไม่ได้ทุกคนเลย แข็ง <laughs> เคี้ยวก็ไม่เข้า เนี่ยเวลาเกี่ยวอ่ะมันก็จะแก๊กๆหน่อยเด้อ ไม่อ่ะ ทนฟังเอาเด้อจ้ะ ไม่งั้นไม่เข้าเลยดึงไม่ขาด เอาทีละต้นก็ได้งั้นอ่ะ ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ <laughs> บอกเจ้าของได้ว่าจะเอาทีละต้นแต่เวลาเกี่ยวจริงๆเอาหลายๆ <sighs> ไม่เกินเด้อเนาะ มันใช้แรงอ่ะถ้าเคี้ยวคมน่ะดึงแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเหมือนเขาเกี่ยวเขานี่โอ้ สบายเลย อันนี้ต้องได้ เอาทีละต้นเด้อ เกี่ยวเยอะไม่ได้ทุกคนเคี่ยวไม่คม เอาทีละต้นแม่บอกเจ้าของ เวลาก็เอาทีละห้ามันจะดึงได้ไหมเนี่ย เออ เอาทีละต้นอย่างนั้นแหละ อุ้ย คุยกับตัวเองดอก ลำใหญ่ พอลำใหญ่เราก็แข็ง เคาะไม่อยากขาด อากาศก็ดีดีทุกคน โอ้ย ดึงไม่ขาด ดูนะ ดูก้อนหนึ่งไหม กอใหญ่ใหญ่ ด้วย เอาใหม่ บอกให้ดึงทีละกอ ทีละต้น เอาทีละสามมันเอาไม่ได้ เคี้ยวไม่คม ก็แม่นเคี้ยวบ่คมดอก หญ้าต้นใหญ่ทุกคน แข็งมาก เห็นนะ คุณนะ จะให้ดูต้นเขาเด้อ <laughs> ลำต้นเขาขนาดเนี้ย อันนี้ลำอ่อนด้วยนี่ ลำแก่เป็นป้อง เป็นป้องเลย โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวไปไหนดอก เกี่ยวต่อ <laughs> ต้องเอาทีละน้อย มันบ่ขาด